ชุดดอกสว่าน hole saw DeWALT ตัวนี้ Rapid Load รหัส dt20626 เป็น ดอก hole saw ที่ ใช้เจาะไม้แล้วก็เจาะเหล็ก รองรับ hole saw ได้ขนาด 14-30 มิลลิเมตร ตัวนี้เป็น hole saw ที่ผมได้มาก็จะเป็น 20 มิลลิเมตรแล้วก็ 25 มิลลิเมตรใช้ในการเจาะเหล็กแล้วก็เจาะไม้เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า ตัว Rapid Load ก็จะหน้าตาประมาณนี้ บึกบึนใหญ่โตมโหฬารเลย ก้านตัวนี้เป็นขนาด 3/8 นิ้วหรือว่า 10 มิลลิเมตรทำให้มันไม่สามารถใช้กับหัว hex ชัก 1/4 นิ้วของไขควงกระแทกได้ มันถูกออกแบบมาให้ใช้กับปากจับ 3 ทางของสว่าน เพราะว่าเวลาเราใช้ hole saw เนี่ยเราจะไม่ใช้ระบบกระแทกเราใช้รอบปั่นอยู่แล้ว แล้วดอกเจาะนำตัวเนี้ย DeWALT เขามีอะไหล่ขายด้วยเผื่อใครทื่อหรือทำหายก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ รหัสชื่อรุ่นคือ dt20628 เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เองแบบง่ายๆ ดูตรงนี้มันจะมีเลข 1 กับเลข 2 เวลาจะเปลี่ยนเราก็ดึงปลอกตรงนี้ลงมาถึงเลข 2 แล้วก็ดึงดอกสว่านออกตรงๆ เรียบร้อยง่ายๆเลย แล้วเวลาจะใส่คืน ดูตรงนี้ที่ดอกสว่านมันจะมีบากมีร่องอยู่ เราก็หมุนหาล็อกให้บากร่องเนี่ยมันตรง จากนั้นก็กดลงไปตรงๆ มันก็จะ ปลอกมันจะเด้งขึ้นมาล็อกอยู่เรียบร้อย ไม่มีปัญหาใช้งานได้แน่นดิกเขาออกแบบมาเป็นแบบ Tool Free เนาะ แล้วคราวนี้เวลาเราจะใช้กับโฮซออย่างตัวนี้ผมแกะมาแล้ว 20 มิลลิเมตรกับ 25 มิลลิเมตร เวลาจะใช้ hole saw เราต้องเอาดอก pilot เนี้ยออกก่อน มันจะได้ง่ายจริงๆไม่เอาออกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเอาออกมันจะเจาะง่ายกว่า ดึงออกตามปกติเลย แล้วเราก็เอา hole saw เราเนี่ยมาหมุนเข้า มันจะมีบากร่องเห็นไหมตรงเนี้ยจะมีบากเหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกตตรงบากตรงนี้ของตัวก้านกับตัวโฮซอให้ดีนะครับ เวลาเราหมุนเข้าไปจนแน่นสุดเกลียวแล้วเนี่ย มันจะตรงกันพอดีเลย ตอนหมุนอย่าลืมดึงปลอกลงด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สุด ดูตรงเนี้ยเห็นไหมตรงดอกกับตรงปลอก มันจะพอดีกัน เวลาเรา เลื่อนขึ้นมาล็อก มันก็จะ กึ๊บพอดีกันอะมันจะช่วยให้แข็งแรงแน่นไม่หลุดแม้แต่ตอนที่เราถอน หมุน ทวนเข็มอะเพื่อไม่ให้ตัวโฮซอเนี่ยมันหลุด อันเนี้ยเขาออกแบบมาดีมาก เหมือนกันนะครับ ตัว 25 มิลลิเมตรก็มีเหมือนกัน เดี๋ยววิดีโอลองใช้งานจะตามมาอีกที วันนี้เอามาแกะกล่องให้ดูก่อน ใครสนใจชุดโฮซอของ DeWALT เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ที่ไม่มุมขวาบนก็ล่างซ้ายของจอ หรือไม่ก็ที่คำบรรยายของวิดีโอ